น่ารักน่าเอ็นดูมาก เปิดภาพลูกสาวฝาแฝดแมงปอชลธิชานักร้องลูกทุ่งชื่อดังน้องสปินน้องสปันน่ารักน่าเอ็นดูมาก นักร้องสาวเสียงดีแมงปอชลธิชาพาลูกสาวฝาแฝดมาทักทายกับพี่ๆแฟนคลับแล้ว โดยใน เฟซบุ๊ก แมงปอชลธิชาได้ลงภาพของเด็กๆพร้อมกับเขียนบอกเล่าไว้อย่างละเอียดว่าลูกสาวฝาแฝดคลอดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาแต่เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดหลายคนจึงยังไม่ได้เห็นโฉมหน้าของหนูน้อย แฝดได้ออกจากห้องนิคิวทั้งคู่แล้วนะคะย้ายมาอยู่ในตู้อบรอทำน้ำหนักวันนี้ได้เห็นแฝดครั้งแรกมาม่าสับสนมากคนไหนเป็นคนไหนและยังแยกไม่ออก ห้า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  คุณหมอชมคลอด สามสิบสอง วิคแต่อยู่นี่อยู่กัน หนึ่งถึงสอง วันหายใจเองได้นี่คือมหัศจรรย์มากๆเก่งมากๆดีใจทำน้ำหนักให้แฝดตอนอยู่ในท้องคือดีไม่ตกเกณฑ์และน้ำหนักพอๆกันทั้งคู่อาหารการกินก็มีส่วนช่วยให้แฝดแข็งแรงกันตั้งแต่อยู่ในท้องซึ่งหมาม้าก็ใช้ความอดทนมากๆมีหลุดบ้างนิดหน่อย แต่บอกเลยว่าท้องแฝดนี่สุดๆถ้าไม่ได้แพลนว่าจะมีลูกกี่คนแล้วท้องแรกเป็นแฝด ก็คือเขตอาคาไม่มีท้องสองแน่นอนใครอยากเห็นแฝดรอก่อนนะหาคุณหมอห้ามถ่ายรูปโดยเด็ดขาดรอน้องออกจากโรงพยาบาลกันก่อนนะคะเต้าแฝดสปินสปัน ล่าสุดแมงปอชลธิชาได้พาสาวน้อยมาทักทายพี่ๆแล้วเต้าแฝดสปินสปันมารายงานตัวค่ะหลังจากอยู่โรงพยาบาล ยี่สิบแปด วันได้เวลากลับบ้านแล้วหน้าหนูเหมือนกันไหมคะ หลายคนได้เห็นหน้าของสาวน้อยน้องสปินน้องสปันแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจมูกโด่งเป็นสันพุ่งมากน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆทั้งนี้เมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักร้องสาวเสียงดีแมงปอชลธิชาได้ออกมาประกาศข่าวดีกำลังจะมีทายาทคนที่สองพี่สปูนลูกชายคนโตวันนี้มีน้องสาวสองคนแล้ว